เรื่องราวสั้นๆของเธียร์รี อองรี เธียร์รี อองรี แจ้งเกิดอย่างรวดเร็วกับโมนาโก และเป็นกำลังสำคัญช่วยฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกปี หนึ่งเก้าเก้าแปด แต่การย้ายไปยูเวนตุสเพื่อความท้าทายใหม่ กลับกลายเป็นฝันร้าย เนื่องจากเขาไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกเกมรับได้เลย อนาคตดูเหมือนจะดับลง แต่โชคชะตานำพาเขากลับมาสู่อ้อมแขนของอาร์แซน แวงเกอร์ที่อาร์เซนอล ที่ซึ่งเขาถูกเปลี่ยนจากปีกมาเป็นกองหน้าตัวเป้า และปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงออกมา เขาพาฝรั่งเศสคว้าแชมป์ยูโร และกลายเป็นราชาแห่งไฮเบอรี่ เป็นหัวใจของทีมชุดประวัติศาสตร์ไร้พ่ายในฤดูกาล สองพันสาม-สองพันสี่ และก้าวขึ้นเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร ทว่าความฝันเดียวที่ยังไปไม่ถึงคือแชมเปี้ยนส์ลีกหลังพ่ายแพ้ในรอบชิงชนะเลิศปี สองพันหก อย่างน่าเจ็บปวด เขาจึงตัดสินใจย้ายไปบาร์เซโลนาเพื่อไล่ตามความสำเร็จนั้น และในที่สุดก็ได้ชูถ้วยที่ใฝ่ฝันในปี สองพันเก้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดประวัติศาสตร์ที่คว้า หก แชมป์ได้ในปีเดียว หลังย้ายไปค้าแข้งที่อเมริกา เขายังสร้างความประทับใจสุดท้ายด้วยการกลับมาช่วยอาร์เซนอลในสัญญายืมตัวระยะสั้น ก่อนจะแขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบสี่ และทั้งหมดนี้ก็คือ